คำตอบมีอยู่อย่างนี้ครับ ทหาร มีไว้ทำ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และพื้นที่ที่เป็นฐานทัพของที่ดินกองทัพมากที่สุดก็คือที่กาญจนบุรี จากนี้ไม่ไกลตำบลท่าเก่ามีโรงงานสูบน้ำที่สร้างเพื่อพี่น้องประชาชน ใช้งบประมาณ33ล้านบาทสูบน้ำไม่ได้สักหยดเพราะอยู่ในที่ของทหาร พี่น้องแก่งเซียนรับขยะมาหลายอบทอยากจะแก่งเซียนขอโทษครับอยากจะบริหารเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขขยะทำไม่ได้ เป็นที่ดินของทหาร นี่โชคดีได้สสพรรคก้าวไกลอย่างสสกายณัฐชาลงพื้นที่มารับหนังสือทำให้บ่อขยะมันพอไปได้หน่อยและทวงที่ดินทหารคืนมาได้แล้ว100ไร่ครับพี่น้องครับให้พี่น้องประชาชน
หารมีไว้ทำไมที่จริงการถามของพรรคประชาชนเนี่ยเขาอยากให้ได้คิดกัน อยากให้ รู้ว่าทหารมีไว้ทำไม ทหารไม่ได้มีไว้ รักษาพยาบาลเพราะทหารไม่ใช่หมอทหารไม่ได้มีไว้ เพื่อสอนหนังสือเพราะทหารไม่ใช่ครู ทหารไม่ได้มีไว้ขับแท็กซี่ขับ รถโดยสาร นะหาเงินอยู่ในหน่วยงาน <coughs> นะเพราะทหาร มีไว้เพื่อป้องกันประเทศและทหารไม่ได้มีไว้เพื่อบริหารจัดการธุรกิจต่างๆแต่ลองย้อนกลับไปดูนะปัจจุบันทหารไทยทำอะไร จริงๆแล้วเนี่ยสถานการณ์ชายแดน เขาก็เริ่มมองออกแล้ว ก็คือต้องการที่จะให้ภาพลักษณ์ของทหารว่าทหาร ควรทำอะไรแล้วทหารมีคุณค่า ใช่คุณค่าของทหารคือป้องกันประเทศ ดูแลความ ปลอดภัยความสงบสุขให้คนในประเทศนี่คือหน้าที่หลักของทหาร ที่เขาพูดกันว่ายกเลิกการเกณฑ์ทหาร ก็ถูกต้องแล้วหลายประเทศเขาก็ใช้วิธียกเลิกเพราะว่าการเกณฑ์ทหารโดยการบังคับ หลายคนเขาต้องอยู่ดูแลพ่อแม่ หลายคนเขามีภาระที่ต้องดูแลครอบครัวแต่เขาจำเป็นต้องไปเป็นแล้วไปถูกเอาเปรียบแล้วไปถูกทรมาน เงินเดือนก็โดนหักที่บอกว่าไอ้นู่นฟรีนี่ฟรีไม่ใช่นะครับนั่นคือเงินเดือนของเขาที่ถูกหักไม่มีอะไรฟรีผมเองเคยเป็นทหารนาวิกโยธินก่อนไปเป็นนาวิกโยธินก็คือต้องไปเป็นทหารใหม่ ผมผ่านตรงนั้นมาแล้วผมเห็นเพื่อนหลายคนที่ต้องไปอยู่บ้านนาย บางคนก็ไปทำขนมตาล เราก็ต้องซักผ้าจริงๆให้ลูกนายทหาร ให้นายทหารให้เมียนายทหาร เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับทำขนมตาลจนหมดวาระตรงหน่วยนั้นแล้วต้องย้ายหน่วยย้ายเหล่า พูดง่ายๆก็คือว่าช่วงที่เขาไปเป็นทหารใหม่เขาไม่ได้ฝึกเลย เขาไม่ได้ฝึกเลยครับเขาไปทำขนมตาล พอจบตรงนั้นหมดวาระที่จะต้องอยู่ตรงนั้น ปรากฏว่าเขาได้ของขวัญ ชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลย ไฟแช็กซิปโป้หนึ่งอัน ตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่ตรงนั้น กี่เดือนเนี่ย5 เดือน6 เดือนก็ได้ไฟแช็กซิปโป้หนึ่งอันแล้วก็ย้ายหน่วย จะย้ายไปอยู่หน่วยไหนไปกองเรือหรือไปนาวิกโยธินก็เป็นอย่างนั้นนั่นคือสิ่งที่เขาได้รับแค่นั้นแล้วเขาไม่ได้รับการฝึกอะไรเลย เขาอยู่อย่างนั้นจริงๆครับ นี่คือเรื่องจริงออกมาเผยกันนะครับเพราะว่าเป็นตัวตนจริงไงเพราะว่าเคยเป็นทหารจริงๆดังนั้นทหารก็คือเป็นรั้วของชาติดังนั้นถึงบอกว่า ก็การที่ว่าจะมีทหารอาสาหรือทหารที่สมัครใจเข้าไป นะครับ เป็นทหารรับจ้างก็สมควรมีเพราะว่าเขาจะรู้ว่าเขาเข้าไปเป็นทหารเพื่ออะไรเขาไม่ได้เข้าไปเป็นทหารเพื่อไปซักเกงในเขาไม่ได้เข้าไปเป็นทหาร สมัครใจไปเป็นทหารเพื่อไปทำขนมตาลไม่ใช่ เขาเข้าไปเพื่อไปรบเพื่อไปป้องกันประเทศจิตวิญญาณของเขาคือเขาชอบตรงนี้เขาถึงสมัครไปดังนั้นผมถึงว่าระหว่างการสมัครใจไปเป็นทหารกับการ ถูกเกณฑ์โดยที่ตัวเองมีภาระอยู่เนี่ย มันผิดกันนะฮะ หัวใจเขาไม่ได้ไปด้วย เมื่อหัวใจเขาไม่ได้ไปด้วยเขาบางทีเขาเหม่อเขาลอยเขาคิดถึงบ้านเขาคิดถึงพ่อแม่ห่วงพ่อแม่เขาก็โดนกระทืบอีก เพราะบางทีเขาทำอะไรแล้วเขาปั้มปั๊มเผลอเขาทำตามไม่ได้เพราะใจเขามันไม่ได้ไปนี่คือ จากคนที่ เคยสัมผัสชีวิตทหารจริงๆนะแล้วผมก็เคยต่อยมวยตอนเป็นนาวิกโยธินด้วย ชีวิตผมถือว่าสมบุกสมบันมากนะเพราะเราเป็นทหารเราสมัครไป ผมสมัครไปนะครับ ตั้งใจไปเป็นทหารโดยเฉพาะแต่เผอิญ ผมเรียนร.ด.มาผมก็เลยสมัครต่อไม่ได้เนื่องจากว่าระยะเวลาที่จะสมัครต่อมันไม่ทัน จริงๆผมหลักผมอยากเป็นทหารมากแล้วผมสมัครต่อไม่ทัน มันก็เลยต้องเนี่ยมาเป็นพ่อค้าแบบเนี้ย ต้องมาเป็น คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์แบบเนี้ย เราก็ต้องเบี่ยงเบนเอาความรู้ความสามารถของเรามาทำประกอบวิชาชีพทางในใจอยากเป็นทหารมากณเวลานี้ให้ออกรบก็ยังออกรบได้ อย่างน้อยที่สุดช่วงนาวิกโยธินเราก็ยังได้ฝึก การใช้อาวุธถอดอาวุธได้หมด ตอนเรียนร.ด.ก็ถอดได้หมดนะ SK33A ถอดได้ทุกส่วนวางเรียงประกอบได้ตอนเป็นนาวิกโยธินก็ M16 เพราะว่าทหารเรือใช้ M16 ก็ถอดได้หมดทุกส่วนก็มีความรู้การด้านการใช้อาวุธพอสมควร นะดังนั้นบอกว่าทหารสิ่งที่ควรจะเป็นและเป็นหน้าที่หลักคือการป้องกันประเทศไม่ใช่การมายึดอำนาจแล้วเข้ามาบริหารประเทศไม่ใช่ ไปบริหารจัดการหน่วยไอ้พาณิชย์ต่างๆไม่ใช่หน้าที่ทหารดังนั้นบอกสิ่งเนี้ยมันทำให้ เขาเรียกประเทศอ่ะมันหลงทิศหลงทาง แล้วคนที่เชียร์ทหารก็เชียร์กันผิดไปหมด ทหารมีไว้ทำไมเนี่ยผมตอบให้เรียบร้อยทหารมีไว้ทำไมชัดเจนนะครับแล้วก็ ไม่ต้องมาถามกันอีก ทุกคนควรจะรู้ว่าทหารมีไว้ทำไม